มณฑลทหารบกที่ 13 นำกำลังพลร่วมบำเพ็ญพระราชกุศล เพื่อน้อมรำลึกวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ช่วงเช้าวันที่ 11 ตุลาคม 2565 พลตรีสิทธิชัย คัตตพันธ์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 13 จัดกิจกรรมบำเพ็ญพระราชกุศล น้อมรำลึกพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันที่ 13 ตุลาคม 2565 ณ สโมสรนายทหารมณฑลทหารบกที่ 13 อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี ซึ่งมีข้าราชการ กำลังพลและครอบครัวได้ร่วมกันประกอบพิธีบำเพ็ญพระราชกุศล เจริญพระพุทธมนต์ ถวายเครื่องสังฆทาน และร่วมกันทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง พระสงฆ์จำนวน 10 รูป สำหรับการจัดกิจกรรมดังกล่าว เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และร่วมกันน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงมีต่อพสกนิกรชาวไทย แสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ครับ